สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทกันสักหน่อยนะครับเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นเดือนที่ร้อนแรงที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาเช็คสิทธิ์กันก่อนว่าสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราสถานะยังปกติอยู่หรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ใช้นานนะครับหรือไม่ได้ใช้เลยนะครับอาจจะลืมเลือนกันไปนะครับก็เป็นปัญหาต่างๆนานากับใครหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าสถานะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเรายังอยู่ปกติหรือเปล่านะครับถ้าเราได้รับสิทธิ์เราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆเลยนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับหรือจะค้นหาใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าแรกเลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางคนอาจจะจำได้นะครับ ให้กดปุ่มนะครับตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลนะครับ ถ้ามีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนกรุณาตรวจสอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนหรือหากท่านไม่ได้ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ นั่นหมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์ในตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ เราต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก่อนนะครับถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 2567 นะครับ สำหรับวิธีการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวทางรัฐบาลนะครับจะมีการแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ สำหรับคนที่กดเข้าไปตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับขึ้นข้อมูลแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าเรายังได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับดังนั้นของใครขึ้นแบบนี้นะครับไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลนะครับจะใช้ฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราเลยในการอนุมัติเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ให้เรานะครับทำการผูกพร้อมเพย์เอาไว้กับบัญชีธนาคารที่เรามีนะครับไม่จำเป็นต้องผูกไว้กับธนาคารของรัฐก็ได้นะครับธนาคารเอกชนก็สามารถผูกพร้อมเพย์ได้เหมือนกันนะครับเพื่อเอาไว้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าอยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้ารัฐบาลนะครับประกาศนะครับแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินก็จะถูกโอนไปที่พร้อมเพย์หมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วเข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับ ให้เรานำบัตร ATM ที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ ไปกดเงินที่ตู้ ATM ได้เลยนะครับ แต่ว่าเรายังไม่การันตี 100% นะครับ ให้เรารอรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนะครับแถลงนโยบายประมาณวันที่ 12 กันยายนก่อนนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากง่ายๆ Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ